สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอาญามาตรา 113 ท่านผู้ชมครับ มาตรา 112 กับมาตรา 113 อยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกัน คือประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 บัญญัติว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี มาตรา 113 บัญญัติว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 2. ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวไม่ได้หรือ 3. แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจการปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ท่านผู้ชมครับบทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญา2มาตรานี้ สามารถสรุปด้วยถ้อยคำสั้นๆเพื่อให้เข้าใจง่ายคือ มาตรา 112 ผู้ใดหมิ่นสถาบัน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี มาตรา 113 ผู้ใดยึดอำนาจการปกครองประเทศและล้มล้างรัฐธรรมนูญต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ท่านผู้ชมครับ เมื่อเทียบกันตัวต่อตัว ระหว่างมาตรา 112 กับมาตรา 113 แล้วจะเห็นได้ว่ามาตรา 113 มีอัตราโทษสูงกว่ามากเพราะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต ในขณะที่โทษตามมาตรา 112 จำคุกไม่เกิน 15 ปี แต่ในแง่ของสภาพบังคับจริงกลับปรากฏว่าโทษตามมาตรา 112 นั้น น่ากลัวกว่าโทษตามมาตรา 113 เป็นหลายเท่า เพราะโทษตามมาตรา 112 นั้น นับตั้งแต่วันแรกที่ถูกจับกุมตัวหรือไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน ก็ถือเป็นวันเริ่มต้นของการสิ้นอิสรภาพ และจะสิ้นอิสรภาพไปอีกนาน กว่าการพิจารณาคดีจะถึงที่สุด แม้เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วโอกาสที่จะได้รับอิสรภาพกลับคืนมาแทบจะมองไม่เห็นทางในขณะที่โทษตามมาตรา 113 นั้น ใช้บังคับได้อย่างเฉียบขาด แต่เฉพาะการยึดอำนาจที่ทำไม่สำเร็จถูกจับได้เสียก่อน ก็เลยกลายเป็นกบฏไป แต่บ่อยครั้งก็ได้รับการอภัยโทษเพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน จึงไม่น่ากลัวเท่าที่ควร แต่ถ้าการยึดอำนาจหรือการรัฐประหารเป็นผลสำเร็จ คือยึดอำนาจได้แล้วไซ คณะผู้ก่อการรัฐประหาร นอกจากจะได้รางวัลในชัยชนะที่ใหญ่โตมโหฬารคับบ้านคับเมืองแล้ว ยังไม่ต้องรับผิดอีกด้วย เพราะการรัฐประหารที่ประสบความสำเร็จทุกครั้งจะมีตัวช่วยเยอะแยะไปหมด เอาอกเอาใจพี่นอกพี่เทากันราวกับเป็ดเทวดาก็ไม่ปาน เพราะการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในอดีตที่ผ่านมานั้นง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก และด้วยเหตุนั้นอีกนั่นแหละ แทนที่ผู้มีศักยภาพในการทำรัฐประหารจะรู้สึกละอายเมื่อมีใครมาถามถึงการรัฐประหาร กลับเห็นว่าการรัฐประหารเป็นเครื่องมืออันชอบธรรมในการปกป้องสถาบันและความมั่นคงของรัฐ นายทหารใหญ่บางคนถึงกับหลุดปากว่าทหารจะไม่ปฏิวัติถ้าไม่มีใครสั่ง ท่านผู้ชมครับในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของไทยนั้น มีหลายคนพูดถึงการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญให้ชัดๆเลยว่า ห้ามทหารทำการปฏิวัติ หรือห้ามมิให้มีการนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหาร แต่ผมว่าเขียนเอาไว้ก็ป่วยการ เพราะทันทีที่รัฐธรรมนูญถูกฉีกทิ้ง คำเท่ๆเหล่านั้นก็หมดความหมาย เพราะในอดีตมีมาแล้วทั้งการบัญญัติห้ามมิให้มีการรัฐประหาร และห้ามมิให้มีการนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหาร แต่ก็ไม่เห็นมีใครกลัว ดังนั้นคราวนี้ต้องมาคิดหาวิธีกันใหม่ คือแทนที่จะเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ ก็ลองมาเขียนเอาไว้ในกฎหมายอาญาเสียเลย พูดง่ายๆคือเพิ่มเติมลงไปในประมวลกฎหมายอาญานั่นแหละ มีมาตรา 113 อยู่แล้ว ก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นวรรคสองเสียเลย โดยใช้ข้อความว่า มาตรา 113 วรรคสอง ห้ามมิให้มีการนิรโทษกรรมแก่บุคคล หรือคณะบุคคลที่ทำการยึดอำนาจล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไม่ว่าการยึดอำนาจนั้นจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม เสร็จแล้วก็ต่อด้วยวรรคสามว่า ผู้ใดให้การช่วยเหลือ หรือดำเนินการใดๆเพื่อให้มีการนิรโทษกรรมให้แก่คณะผู้ก่อการยึดอำนาจ ถือว่ากระทำความผิดและต้องระวังโทษตามมาตรานี้ด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าระบุไว้เช่นนี้ในมาตรา 113 ของประมวลกฎหมายอาญาแล้ว ในอนาคตถ้าหากเกิดการปฏิวัติรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญอีก ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะถูกฉีกทิ้งไป แต่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 แก้ไขเพิ่มเติมนี้ยังอยู่ การนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารก็จะทำไม่ได้อีกต่อไป ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอาญามาตรา 113 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ